เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่าที่เห็น เหมือนดอกไม้ที่ซ่อนความลับไว้ภายใต้กลีบสวยๆ ณ ทุ่งหญ้าเขียวขจีที่ซ่อนตัวอยู่หลังดงทานตะวันสูงตระหง่าน ใต้ร่มเงาของต้นทิวลิปยักษ์ มีดินแดนมหัศจรรย์ที่เรียกว่าเมืองดอกไม้ เหล่าคนแคระตัวน้อยอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ท่ามกลางดอกไม้สีสันสดใสและน่าอัศจรรย์ ในบรรดาคนแคระเหล่านั้น มีเพทัลวิก นักทำสวนหนุ่มผู้ช่างสงสัย สวมหมวกที่ทำจากกลีบกุหลาบอ่อนนุ่ม และรองเท้าบูทจากก้านดอกแดนดิไลออนแข็งแรง คนแคระคนอื่นๆ ชอบมองดอกไม้เฉยๆ แต่เพทัลวิกอยากรู้ความลับของพวกมัน คืนหนึ่ง ใต้แสงจันทร์สว่าง เพทัลวิกเห็นสิ่งผิดปกติ ดอกลิลลี่กลุ่มหนึ่งกำลังเหี่ยวเฉา กลีบของพวกมันม้วนงอและแห้งกรอบ เขารู้ว่ามันผิดปกติ เพราะดอกไม้ในเมืองดอกไม้มีเวทมนต์ เพทัลวิกมุ่งมั่นที่จะค้นหาสาเหตุ เขาไปพบคุณยายทิมเบอร์บลอสซัม คนแคระที่แก่ที่สุดอาศัยอยู่ในต้นแมกโนเลียขนาดใหญ่ คุณยายเล่าเรื่องราวที่ถูกลืมให้เขาฟัง ดอกลิลลี่แห่งจันทราสูญเสียผู้พิทักษ์ของพวกมัน หิ่งห้อยที่ชื่อลูมิส ลูมิสเคยบินอยู่เหนือพวกมัน คอยรักษามนต์ขลังของพวกมันให้แข็งแกร่ง เพทวิกรู้ว่าเขาต้องนำลูมิสกลับมาเพื่อช่วยดอกลิลลี่ เขาเดินทางผ่านเส้นทางลับ ผ่านทุ่งดอกไวโอเลตที่ขับขานบทเพลง และแม่น้ำแห่งน้ำหวานดอกดาวเรืองสีทองอร่าม จนกระทั่งเขาไปถึงป่าลับที่หิ่งห้อยกำลังหลับใหล ที่นั่นเขาพบลูมิส แสงของเขาอ่อนแอและริบหรี่ ลูมิสบอกเพทวิกว่า พายุใหญ่ได้พัดพาหิ่งห้อยทั้งหมดกระจัดกระจาย และเขาหลงทางตั้งแต่นั้นมา เพทวิกรู้ว่าจะต้องทำอะไร เขาทำโคมไฟพิเศษ โดยใช้ดอกมะลิบานกลางคืน และนำลูมิสกลับไปยังเมืองดอกไม้ ดอกลิลลี่กำลังรอคอยผู้พิทักษ์ของพวกมัน เมื่อลูมิสบินอยู่เหนือดอกไม้ที่กำลังจะตาย แสงสีทองของเขาก็สว่างเจิดจ้าขึ้น เวทมนต์ไหลผ่านดอกลิลลี่ และพวกมันค่อยๆบานอีกครั้ง กลิ่นหอมหวานของพวกมันอบอวลไปทั่วเมืองดอกไม้ และคนแคระทุกคนก็เฉลิมฉลองความสำเร็จของเพทวิก จากคืนนั้นเป็นต้นมา เหล่าคนแคระให้เกียรติความกล้าหาญของเพทวิก และลูมิสก็เต้นรำอยู่ท่ามกลางดอกลิลลี่ คอยรักษามนต์ขลังของพวกมันตลอดไป เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้แต่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ จริงไหม